เรื่องคุณพ่อ
ค่ะใหม่หนูอยาก
เอาที่หนูอยากเล่าอ่ะเออ
อ่าหนูอยากชี้แจงเรื่องอะไรจ๊ะตอนนี้
ได้ค่ะคือที่จริงแล้วเรื่องครอบครัวเนี่ยก็แบบไม่ได้อยาก คือใหม่ไม่ได้อยากเอามาพูดเพราะว่ามันมันกระทบกระเทือนทุกๆคนแล้วมันก็จะเจ็บกันทุกคนเจ็บหลายฝ่ายค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เสียใจมากๆอะไรเงี้ยใหม่ก็ไม่อยากไม่อยากพูดแต่ว่าใหม่ก็รู้แหละว่าสักวันมันต้องเกิด แล้วพอมันเกิดขึ้นเราก็เราก็ได้แค่อธิบายตามที่เราพิมพ์ไปเขียนไปทั้งหมดค่ะ
จริงๆต้น
ก็ตามนั้น
มันมาได้ยังไงอะ
สายไปเหตุ
ก็ต้นสายไปลายเหตุเรื่องเนี้ยมาได้ยังไงอะใหม่
คือตอนแรกมันเป็นเอ่อขออนุญาตเอ่ยเพจอีซอใช่ไหมคะ ก็พี่พี่ซอ <laughs> หนูเรียกเขาพี่
เขาเป็นชื่อเพจเขาเป็นชื่อเพจ
ชื่อเพจเขา
อ๋อเหรอไม่ได้เป็นแบบนั้นก็เลยพี่ละกัน
ชื่อเพจเพจเขาชื่อเพจอีซอ
เออพี่ซอพี่ซออ่ะ
พี่ซอค่ะก็ก็มันเกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะก็พี่เขาเขาก็โพสต์อะไรเงี้ยแล้วหนูก็เหมือนหนูก็ได้ได้เห็นแหละแล้วหนูก็สักแป๊บหนึ่งพี่เขาก็ติดต่อมาถามหนูส่วนตัวติดต่อใหม่มาส่วนตัวแล้วก็ติดต่อทางผู้จัดการมาส่วนตัวค่ะแล้วใหม่ก็เองใหม่ก็เริ่มเหมือนทางนั้นเขาก็บอกว่าใครเป็นคนส่งมาให้เขาอะไรเงี้ยก็แคปมาให้ใหม่หมดทุกอย่างที่เขาได้ข้อมูลมาก็ต้องขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยก็ทักมาแล้วก็ส่งทุกๆอย่างมาให้อะค่ะมันก็เป็นประโยชน์แล้วก็มีทำให้เราได้รู้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เราแบบ
เขาเขาทักมาทางไหนอะไอจีเขาทัก TikTok เลยอ๋อ
TikTok ค่ะ ใช่ค่ะ TikTok ทักมาแล้วก็แล้วก็เอาเป็นว่าคนที่ส่งมาทั้งหมดไม่ใช่คุณพ่อค่ะเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนใกล้ตัวละกันค่ะที่ที่ส่งมาทุกอย่าง
อ๋อ
กับข้อมูลที่เราเห็นครั้งแรกมันตกใจมันช็อกมัน
เลยค่ะ
มัน discredit เราขนาดไหน
อารมณ์ไหน
มันเหมือนมันเหมือนเราเรามันมันเหมือนเราก็เราค่อนข้างที่รับรู้เรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วเพราะมันก็เป็นเรื่องราวที่เอ่ออย่างที่บอกมันเอามากดดันฝั่งของใหม่และแม่มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ได้แค่บอกในส่วนของเราแค่นั้นเองค่ะอืม
นะตอนนั้น
คนใกล้ตัวเราทราบเจตนาเขาไหมคะว่าทำไมเขาทำแบบนี้
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรก็ไม่แน่ใจว่าเจตนาเป็นเจตนาอะไรค่ะใช่
เพราะว่าสิ่งที่เขาส่งมานี่คือมีอะไรบ้างใหม่บอกได้ไหมคะ
เอาเท่าที่หนูเล่าได้เพราะว่าเออใช่มันไอ้ตรงคลิปเนี่ยหลายๆคนบอกเออ
เท่าที่เราได้มีคลิปมีอะไรบ้าง
ว่าก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นเลยค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณที่ไม่ได้ปล่อยออกมาหมดเลยอะค่ะเพราะว่าหนูอะมันมีอีกหลายอย่างมากๆอย่างเช่นแบบเป็นรูปพ่อที่แบบที่แบบแบบป่วยมากๆอะค่ะ
อืม
คือเป็นรูปที่เหมือนแบบเออแบบมีเลือดอย่างเงี้ยก็ไม่ควรคือหนูไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
มันสะเทือนความรู้สึก
แปลว่าสิ่งที่ใหม่เสียใจที่สุดคือการเอาภาพของ
ของคุณพ่อมาทำแบบนี้อืมแต่ก็คือใหม่ใหม่ได้มีโอกาส
ของคุณพ่อออกมาเปิดเผย
ค่ะ
ใหม่ได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อหรือยังคะคุณพ่อทราบหรือยังว่ามีคนเอาคลิปคุณพ่อ
หนูไม่รู้เลยค่ะหนูไม่รู้อะไรเลยอะ
ส่งมาแบบนี้
ตั้งแต่เกิดเรื่องได้มีการติดต่อไปทางฝั่งคุณพ่อไหมคะหรือคนใกล้ชิดของคุณพ่อไหมแล้วเขาได้ติดต่อหาน้องใหม่ไหม
คือถ้ามองในมุมเราอะค่ะในแง่ของการเจตนาที่ถ่ายคนป่วยมาซึ่งคนป่วยก็อาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะพ่อก็หนักมากค่ะตอนนี้แล้วก็หนูหนูเป็นคนนอกอะค่ะหมายถึงว่าหนูไม่ได้เป็น
ใหม่มองว่า
หนูไม่ได้เป็น
ดูแลหลาน
หนูไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาค่ะหนูก็ ก็หนูก็ช่วยเท่าที่หนูช่วยได้จริงๆอะค่ะหนูก็คงแบบ หนูไม่สามารถ ขอโทษนะคะ